สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร CATซิ่งและชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทั่วทิศทั่วไทย สวัสดียาวไปไกลถึงต่างประเทศต่างแดนด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของหัวหน้าจร CATซิ่งค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหัวหน้าจรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราก็ เอ่อ มากลบดินเนาะ ตรงที่ ตรงที่มันมันขาดไปเนาะจ้าเนาะ อ่ะ หัวหน้าก็ ทำการมากดดินลงอีกชั้นจ้ะ เพราะว่าถ้าแมคโครไม่มายื้ออ้อไม่มากดไม่มาเหยียบให้ เจ้าของผู้ว่าจ้างก็กลัวว่ามันจะ มันจะไม่แน่นนะ เอฟ ซี จ๋า ใช่ เพราะว่ามันเป็นดินออกเหนียวๆก็จริงนะ เอฟ ซี แต่มัน เราก็ต้องต้องการความแน่นหน่อยเนาะ ก็เลยน่าจะให้แมคโครมาย่ำ มาย่ำให้ก่อนหนึ่งชั้นแรกเนาะค่ะเนาะ ปูไปให้มันสุดสุดตรงที่มันถกมันขาดนู้นนะคะ เอฟ ซี จ๋า แล้วเราก็ ค่อยขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ปรับโดยประมาณนี้เนาะ เสร็จสิ้นจากภารกิจการขนดินวันนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวต่อจาก เอฟ ซี ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ก็ต้องมา ขุดดินเสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวข้าว เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะขาประจำเราอยู่นะ เอฟ ซี จ๋า มีขาประจำอยู่อันน้อยอามน้อยอามน้อยเทอยู่ฝั่งนู้นก่อน พอดีดินติดมานิดหน่อยเนาะ ก็ ตาต้าตาต้าทำทางไว้ให้แล้วค่ะ ทำทางไว้ให้แล้ว ดินก็ยังน่วมอยู่นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับ เอ่อทางที่เราทำเมื่อเช้าเนาะท่านใดที่ได้คลิปได้ได้ชมคลิปของไร้สังกัดดังซึ่งนะคะ ก็จะเห็นจะเห็นทางก็จะน่วมหน่อยเนาะเพราะว่าเจ๊พึ่งไม่ได้ถ่ายให้ชมนะ เพราะว่าในเวลาทำงาน ในเวลาทำงานอ่ะเจ๊พึ่งก็เอ่อขอ ขอที่อาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า <laughs> เราก็มีผู้ว่าจ้าง <laughs> นู่นรถสีดำอยู่นู่น <laughs> เนาะค่ะ เอาเป็นว่า เจ๊พึ่งท่าการทำงานของเจ๊พึ่งท่าเราต้องวิ่งดินแบบนี้เจ๊พึ่งก็น่าจะได้ถ่ายสักตอนเช้ากับตอนเย็นตอนประมาณเนี้ยก่อนเลิกงานเนาะค่ะอีกสักคลิปหนึ่ง เป็นกำลังแรงใจให้เจ๊พึ่งและหัวหน้าจอยต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หัวหน้าว่าอะไรเอ่ยอ๋อยัง อาจจะชมภาพใกล้หน่อยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า เพราะว่า <laughs> มันได้ที่พอดี เออชัว เห็นหัวหน้าว่าวันนี้น่าจะเลิกงานเร็วหน่อยสักก่อนเลิกงานสัก เลิกเร็วสักครึ่งชั่วโมง สักสี่โมงครึ่ง ประมาณเนี้ยจ้ะอ่าโอเคอ่ะมุมไกลสักหน่อยเนาะ เอฟ ซี เนาะจะได้มองการทำงานของหัวหน้าจรอยได้ถนัดเนาะค่ะเนาะ อ้าวแมวยักษ์จ้า เป็นยังไงจ๊ะหลังจากที่ไปซ่อมแซมหัวใจมาสองวันแล้วก็ยืดเส้นยืดสายกระปี้กระเป๋าแล้วหรือยังกระชุ่มกระชวยจิตใจดีแล้วหรือยังจ๊ะ อ่าเส้นเลือดสูบฉีดดีมากไหม หัวหน้าก็ว่าดีขึ้นนะ เอฟ ซี จ๋าหัวหน้าบอกว่าดีขึ้นอยู่เพราะว่า รีบซ่อมมันนะ รีบซ่อมกล่องหัวใจก็เลยเอออ่ะ นี่ สุดหล่อของหัวหน้าจรย ไม่ใช่สุดหล่อคือหัวหน้าจรยนะสุดหล่อของหัวหน้าจรย <laughs> โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย รักมากก็เจ้าแคทนี่แหละจ้ะ อืม โกยดินลงกดดินลง ต้องใช้ดินอีกเยอะนะ เอฟ ซี ตอนนี้มันขึ้นที่ สองร้อยแล้วอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเลย จริงอ่ะสองร้อยไม่ถึงครึ่งห้าร้อยจะอยู่ไหมหรอก กลัวจะไม่อยู่อยู่นะ คอยดูว่า ถมไปกดดินไปมันจะน่าจะโอเคไหมถ้ามีลูกรังมาผสมแบบ สักชั้นหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ใส่ลูกรังผสมสักชั้นหนึ่ง แล้วก็ เป็นดินเหนียวหรือดินดานอะไรก็อีกสักชั้นหนึ่งน่าจะโอเคนะ โน่นค่ะเฮียของเจ๊พึ่งอยู่โน่นนะทุกคนเห็นไหม <laughs> ไม่ขอซูมให้ดูนะ <laughs> อ่าเฮีย เนี่ย วันนี้มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจลูกน้อง <laughs> เมื่อคืนแกเฮียแกก็ไปเฝ้า หัวหน้าโจ๊กเกี่ยวข้าวอยู่นะแต่เจ๊พึ่ง ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู เพราะว่า มีภารกิจต้องดูแลคนที่บ้านเนาะ อืมภาระแม่บ้านอะ <laughs> ภาระแม่บ้านก็ต้องรับผิดชอบ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาแค่ไปเออดูว่าเออเขาเกี่ยวตรงนี้ตรงนี้เราก็โอเคนี่นะจ๊ะ หัวหน้าก็เริ่มเริ่มละโยกละ กดดินลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เดินไปย่ำ โอ้ไม่ใช่จะลงแล้วนี่ เหมือนจะลงแล้วเนี่ย อ่ะ ลงแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วดึบดับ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 หวี โอ้โห สายดันตีนเปล่าอยู่ข้างต้นไม้ ตาต้าค่ะทุกคน วันนี้ก็ อยู่กับตาต้า สายดันตีนเปล่าชายานี้เฮียเนตเป็นคนตั้งให้ อะไรคะ อะไร นะหัวหน้าย่ำให้ดูละย่ำอีกละย่ำอีกสักชั้นหนึ่ง เอาคิดดูแต่ช่องที่มันขาดอ่ะไอ้ยังหลวมเจ้าแคทอีกนะจ๊ะแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี นะ เออ ยังหลวมนะจ๊ะ เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี อย่าเพิ่งกันจักจิ ว่ายังไงเนาะก็จะบอกว่ามันเป็นงานที่ <laughs> งานที่อลังเหมือนกันนะสำหรับเจ๊พึ่งนะ เหมือนแบบเราทำงานที่แบบเออโซนแถวแถวบ้านเราอะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็ โอ้เนี่ยดูสิ ยังหลวมเจ้าแคทอีก เจ้าแคทเดินได้นะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อืม อืมโกยดินเอาไปใส่ฝั่งนู้นเออโอ้โห งานนี้อีกยาวไกลค่ะ เอฟ ซี จ๋างานนี้อีกยาวไกล กลางวันก็ขุด ขุดดิน ตอนเย็นหัวหน้าก็ไปเกี่ยวข้าว แต่เจ๊พึ่งบอกนะบอกว่าไม่ต้องไปเกี่ยวนานนะเพราะว่า สักสองทุ่มไม่เกินสองทุ่มนะเพราะว่ามันจะมันจะเพลียมันจะเหนื่อยเกินไปเนาะ เอฟ ซี เห็นด้วยไหม อืมต้องช่วยห้ามนะ เอฟ ซี ต้องช่วยห้ามเจ๊พึ่งนะดื้อเหมือนกันนะหัวหน้านะบอกเลยหัวหน้าดื้อจริง ไม่ใช่ว่าอะไรนะ เอฟ ซี จ้าคือคือกลัวว่าเพราะว่าคนขับแมคโครก็คนเดียว ช่วยดูงานเฮียอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็คือเอาแค่แค่แรงเราไปได้มาได้อย่างนี้นะ จะมีช่วงหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ประมาณ หัวหน้าประมาณอายุประมาณสักสามสี่สามห้าเนี่ยโอ้ยตอนนั้นอะรถเกี่ยวกำลังบูมเนาะ โอ้ย เอฟ ซี จ๋านู่น เที่ยงคืนก็มี ถ้าน้ำค้างไม่ลงนะตีหนึ่งก็มี มีอยู่ ประมาณสามสองสามสามวันนะเปล่าช่วงนั้นนะที่ เกี่ยวแบบซอดแจ้งไปเลยนะ เอฟ ซี เอ้ยเจ๊พึ่งก็เลยโอ้ยตายแล้วหัวหน้าเอ้ยอย่าสู้คักปานนั่นหลาย ฉันน่ะรู้อยู่ว่าอยากทำให้มันทันใจเจ้าของนาอยากเกี่ยวให้เขาแต่ก็ต้องดูสุขภาพเราด้วยเนาะ เอฟ ซี เนาะ บ่นสิคะอืม พอตอนนี้หัวหน้าก็ สามสิบแปดย่างสามสิบเก้าเนาะค่ะจะสามสิบเก้าเต็มแล้วก็ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เบาได้เบา เนาะเบาได้เบาเราต้อง ต้องอยู่อีกนาน เราต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวอีก โอ้ยบ่นภาษาแม่บ้านนะคะ เอฟ ซี จ๋าอย่าว่ากันนะบ่นภาษาแม่บ้านนะ ประมาณนี้แหละ เนาะ โอเคไหม โอเคเนาะ สำหรับหน้างานของวันนี้เนาะค่ะเนาะเจ๊พึ่งก็ มาถ่ายให้ได้ชมประมาณนี้แล้วเนาะอ่ะนี่ค่ะ สำหรับได้ได้สัก ประมาณนี้ละ จากนู่นมานี่นะ เหลืออีกฝั่งนู้นอีกนะนู่นน่ะลึกๆนู่นน่ะอีกค่ะ โอเคขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจที่มอบให้หัวหน้าจรวยแคสซิ่งและเจ๊พึ่งและตาต้านะคะและทีมงานเรืองแสงทุกคนทุกท่านขอกราบขอบพระคุณมากๆที่ให้กำลังแรงใจเรามาเราสัญญาว่าเราจะ ทำให้ดีที่สุดนะคะอาจจะผิดตกบกพร่องตรงไหนต้องขอประทาน ประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะรักและคิดถึง เอฟ ซี เป็นห่วง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งนะคะดูแลสุขภาพด้วยแล้วเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตการทำงานของหัวหน้าจรวยและการทำงานของทีมงานเรืองแสงในคลิปถัดไปขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ